สวัสดีค่ะวันนี้เรามีโจทย์ที่น่าสนใจมากๆค่ะ มาชวนคุยกัน คือได้รับมาเป็นเหมือนคำถามสั้นๆนะคะ แต่แบบโหกระตุกต่อมเลย คำถามมีอยู่ว่าพื้นที่ 51 ฐานทัพลับเอเลี่ยนแค่นี้เลยค่ะ แต่ว่าเปิดประเด็นได้กว้างมากๆ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจกันดูนะคะว่า Area 51 เนี่ยมันเริ่มมายังไงกันแน่ แล้วไอ้ข้อกล่าวอ้างดังๆ โดยเฉพาะเรื่องเอเลี่ยนเนี่ยนะ มันมาจากไหน มีอะไรมายัน หรือมีอะไรมาหักล้างบ้าง ก็เพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันชัดขึ้น ครบถ้วนขึ้นนะคะ
เอาละครับ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากจุดกำเนิดก่อนเลย Area 51 นี่มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ต้องย้อนไปไกลนิดนึงค่ะ ช่วงกลางๆ ทศวรรษ 1950 นู่นเลย ตอนนั้นโลกกำลังอยู่ในบรรยากาศสงครามเย็นตึงเครียดมากๆ สหรัฐนี่เขากำลังแบบหวาดระแวงโซเวียตสุดๆ เลย โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีทางทหาร
ครับ พวกเครื่องบินทิ้งระเบิด หรือว่าอาวุธนิวเคลียร์อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะใช่ พวกเครื่องบินพิสัยไกลที่อาจจะติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ ประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์ตอนนั้นก็เลยมองว่าเฮ้ย ต้องหาข้อมูลลับสุดยอดของโซเวียตให้ได้
อือหือซึ่งตอนนั้นจะส่งสายลับเข้าไปตรงๆ นี่มันเสี่ยงมากเลยเนาะ
เสี่ยงมากค่ะ แล้วก็อาจจะช้าด้วย
ครับครับ ก็เลยต้องหาทางอื่น
ถูกต้องค่ะ ก็เลยเกิดเป็นโครงการลับต่างๆ ขึ้นมา เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีสอดแนมของตัวเอง หนึ่งในนั้นที่สำคัญมากๆ ก็คือ Project Aquatone ของ CIA ค่ะ อันนี้มีริชาร์ด บิสเซลเป็นหัวหน้าโครงการ
Project Aquatone
ใช่ค่ะ เป้าหมายคือสร้างเครื่องบินสอดแนมที่แบบสมรรถนะสูงปรี๊ดบินสูง บินเร็วจนโซเวียตจับไม่ได้ ยิงไม่ทัน ทีนี้พอจะสร้างเครื่องบินลับเนี่ย มันก็ต้องมีที่ทดสอบลับๆด้วยถูกไหมคะ
อ่าฮะ ก็ต้องหาที่ที่มันลับตาคน
ใช่เลยค่ะ ต้องห่างไกลผู้คนมากๆ เข้าถึงยาก พื้นที่ต้องราบ ต้องกว้างพอให้เครื่องบินขึ้นลงได้
แล้วก็มาลงตัวที่ทะเลทรายเนวาดา
เป๊ะเลยค่ะ ทะเลทรายเนวาดาเนี่ยแหละตอบโจทย์ทุกอย่าง CIA ก็เสนอเรื่องไป ขอใช้พื้นที่แป๊บเดียวก็อนุมัติเลย
โหเร็วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มสร้างฐานทัพลับกันเลย มีล้อมรั้ว ปิดป้ายเตือน อันตรายถึงชีวิตนะ อะไรแบบเนี้ย
แล้วเรื่องห้ามบินนี่ล่ะครับ
อันนั้นสำคัญมากค่ะ เขาประกาศเป็นเขตห้ามบินเด็ดขาดเลย รหัส R4808N คือห้ามบินผ่านตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ไม่จำกัดความสูงด้วยนะคะ คือห้ามหมดทุกระดับ
โห โคตรลับเลย
ใช่ค่ะ ช่วงแรก ๆ นี่เก็บความลับได้ดีมาก เพราะแถวนั้นมันไม่มีใครจริง ๆ ใครก็เข้าใกล้ไม่ได้ แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้นะสิคะ เพราะชื่อ Area 51 เนี่ย ดันไปพัวพันกับเรื่อง UFO ตั้งแต่แรก ๆ เลย
อ้าวเหรอครับ มันไปเกี่ยวกันได้ยังไง
ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะบรรยากาศความไม่ไว้ใจรัฐบาลมันมีอยู่แล้วมั้งคะ โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ที่รอสเวลล์ปี 1947
อ๋อ ที่เขาว่ามี UFO ตกที่นิวเม็กซิโก
ใช่ค่ะ ใช่ ที่คนเยอะมากเชื่อว่ารัฐบาลปิดข่าวเรื่องเอเลี่ยน
มันเหมือนมีเชื้อไฟรออยู่แล้วเนอะ พอมีเรื่องฐานทัพลับ คนก็เลยยิ่งสงสัย แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ากองทัพอากาศเองก็มีบันทึกการเห็น UFO เยอะเหมือนกันเนี่ยครับ
มีค่ะ มีบันทึกไว้เลยช่วงปี 1947 ถึง 1989 เนี่ยหมื่นกว่าครั้ง
หมื่นกว่า โหเยอะมาก
เยอะมากค่ะ คือถึงจะมีรายงานปลอมหรือคนเข้าใจผิดปนๆอยู่บ้าง แต่ตัวเลขมันก็สูงจริง ๆ แล้วที่สำคัญคือ รายงานจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ บอกว่าเจอแถวแถวทะเลทรายเนวาดาหรือใกล้ๆ Area 51 นี่แหละ
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ลงข่าวบ่อยด้วยใช่ไหมครับ อย่าง Las Vegas Review Journal
ใช่ค่ะ ลงอยู่เรื่อย ๆ เลย มันก็เลยทำให้ภาพของทะเลทรายเนวาดากับเรื่อง UFO เรื่องเอเลี่ยนเนี่ย มันค่อยๆ ถูกโยงเข้าหากันในความคิดคน
ความลับของฐานทัพกับเรื่องลึกลับบนท้องฟ้า
ค่ะ เหมือนรอวันรอคนมาเชื่อมจุดให้เป็นเรื่องเดียวกัน
แล้วคนคนนั้นก็มาถึงในปี 1989
ใช่แล้วค่ะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยกับการปรากฏตัวของบ๊อบลาซา
บ๊อบลาซาเขาออกมาทำอะไรครับ
เขาออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ ครั้งแรกกับทีวีช่อง KLSS TV ที่ลาสเวกัส คนสัมภาษณ์คือจอชแนปตอนนั้นเดือนพฤษภา 89 เขายังไม่เปิดเผยตัวตนจริงนะ ใช้ชื่อแฝงว่าเดนนิส แล้วก็ต้องแบบเบลอหน้าปิดบังหน้าตาไว้
โห ดูลึกลับซับซ้อนมาก แล้วเขาอ้างว่าอะไรครับ
เขาอ้างว่าตัวเองเป็นอดีตนักฟิสิกส์ค่ะ แล้วเคยทำงานในศูนย์วิจัยลับสุดยอด ชื่อ Sector 4 หรือ S4 ซึ่งเขาบอกว่า S4 เนี่ยเป็นสถานีวิจัยย่อยของ Area 51 อีกที อยู่ใต้ดินห่างไปทางใต้หน่อย
แล้วทำงานอะไรที่นั่นครับ
อันนี้แหละค่ะที่ช็อกเขาบอกว่า งานคือศึกษาเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาว ศึกษา UFO ของจริง
ฮะ จริงเหรอครับเนี่ย
ตามที่เขาอ้างนะคะ คือมันฮือฮามากตอนนั้น
แค่นั้นก็สุดๆแล้วนะครับ
ยังค่ะ ยังไม่จบ อีกไม่กี่เดือนพฤศจิกายน ปีเดียวกัน เขากลับมาให้สัมภาษณ์อีกรอบ คราวนี้เปิดหมดเลย
เปิดหน้า เปิดชื่อ
ใช่ค่ะ เปิดหน้า เปิดชื่อจริงบ๊อบลาซา แล้วให้รายละเอียดที่แบบ โอ้โห ยิ่งกว่าหนังไซไฟไปอีก
เล่ามาเลยครับอยากรู้แล้ว
เขาอ้างว่าประวัติการศึกษานี่ไม่ธรรมดา จบโทฟิสิกส์จาก MIT แล้วก็มีโทอิเล็กทรอนิกส์จาก Caltech อีกใบ
MIT กับ Caltech เลยล่ะครับ สุดยอดสถาบันทั้งนั้น
ค่ะ แล้วประวัติทำงานก่อนมา S4 เขาบอกเคยเป็นนักฟิสิกส์ที่ Los Alamos National Laboratory
Los Alamos ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ดังเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ดังมาก แล้วงานหลักที่ S4 ที่เขาอ้างคือทำวิศวกรรมย้อนกลับจานบินต่างดาว
Reverse Engineering คือแกะแบบเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พยายามทำความเข้าใจเทคโนโลยีเพื่อสร้างขึ้นมาใหม่ เขาบอกมีให้ศึกษาตั้ง 9 ลำ แล้วยืนยันว่าเป็นของนอกโลกแน่นอน
9 ลำ แล้ว มีรายละเอียดไหมครับว่าหน้าตาเป็นยังไง ขับเคลื่อนยังไง
มีค่ะ เขาเล่าถึงลำหนึ่งชื่อ Sport Model บอกว่าวัสดุเหมือนโลหะแต่ยืดหยุ่นได้ คล้ายๆไทเทเนียมเหลว ระบบขับเคลื่อนเนี่ยใช้สิ่งที่เขาเรียกว่า เครื่องปฏิกรณ์ต้านแรงโน้มถ่วง Anti-gravity reactor
Anti-gravity โห
ค่ะ แล้วเขาวาดรูปให้ดูด้วยนะ ว่าข้างล่างมีเครื่องปล่อยแรงโน้มถ่วง gravity emitters amplifiers อยู่ 3 ตัวเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง
เขาอ้างว่ามันคือธาตุ 115 element 115 ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครค้นพบบนโลกนะคะธาตุนี้
ฮะ แล้วเขาบอกว่าเอามาจากไหน
เขาบอกรัฐบาลมีตั้ง 500 ปอนด์ได้มาจากการเก็บกู้ยานต่างดาวที่ตก แล้วมันต้องมาจากนอกโลกเท่านั้น สังเคราะห์บนโลกไม่ได้
500 ปอนด์ธาตุที่ยังไม่มีใครรู้จักเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วปิดท้ายแบบช็อกสุดๆ คือ อ้างว่าเคยอ่านเอกสารลับ ที่บอกว่ารัฐบาลรู้อยู่แล้วว่าเอเลี่ยนเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับโลกเราเป็นหมื่นปีแล้ว ตั้งแต่ยุคหิน
หมื่นปี โอ้โห นี่มันเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกเลยนะ ถ้าจริง
ใช่ค่ะ คือเรื่องเล่าของยูลาซ่าเนี่ยถึงแม้จะมีจุดน่าสงสัยเยอะแยะนะคะ แต่พลังมันสูงมากจริงๆ เพราะมันเอาความลับทางทหารที่คนรู้ว่ามีจริง มาบวกกับทฤษฎี UFO ที่คนก็สนใจอยู่แล้ว แถมใช้ศัพท์เทคนิคที่ฟังดู เออ ซับซ้อน น่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน
มันไปแตะความเชื่อลึกๆของคนด้วยเนอะ ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เทคโนโลยีล้ำๆอาจมีจริง
ถูกต้องค่ะ ถ้าเรื่องนี้จริงนะ ไอ้ทฤษฎีเอเลี่ยนสร้างพีระมิด สร้างสโตนเฮนจ์อะไรพวกนั้น ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้ว
แล้วพิกัด S4 ที่เขาชี้ดันไปตรงกับเขตหวงห้ามเดิมของโปรเจกต์ Aquatonic
เป๊ะเลยค่ะ คนก็เลยแบบ อ๋อ ต่อจิ๊กซอว์ได้เลย Area 51 นี่แหละฐานทัพเอเลี่ยน
ยิ่งรัฐบาลเงียบ คนก็ยิ่งเชื่อ
แน่นอนค่ะ ความเงียบนี่แหละตัวยืนยันชั้นดีเลยในความรู้สึกคน ว่าต้องปกปิดอะไรอยู่แน่ๆ ผลที่ตามมานี่ชัดเจนเลยค่ะ ช่วงยุค 90 นี่แถวแถว Area 51 กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะ
เหรอครับ ใครไปเที่ยว
พวกนักล่า UFO ไงคะ UFO Hunters มาจากทั่วโลกเลย เอาเต็นท์มากาง เอากล้องมาส่อง เฝ้าดูเผื่อเห็นอะไรแปลกๆลอยออกมา
มีจุดชมวิวด้วยนี่ครับ ที่ว่า Freedom Ridge อะไรนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Freedom Ridge White Site Peak มองเข้าไปเห็นข้างในได้นิดหน่อย จนสุดท้ายรัฐบาลทนไม่ไหว ต้องขยายเขตหวงห้ามออกไปอีกในปี 95 กันคนพวกนี้ออกไป
ขนาดนั้นเลยแต่ความดังมันไม่หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่ามีตั้งชื่อถนนด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ ปี 96 ทางการรัฐเนวาดาเองเลยนะ เปลี่ยนชื่อทางหลวงหมายเลข 375 ที่ผ่านแถวนั้นเป็น Extraterrestrial Highway ทางหลวงต่างดาว
<laughs> รัฐก็เอาด้วยเหรอครับเนี่ยโปรโมทท่องเที่ยวไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนอย่างเกลนแคมเบลไปตั้ง Area 51 Research Center ที่เมืองเรเชลเมืองเล็กๆ ใกล้ ๆ นั่นแหละ ให้ข้อมูลนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีหนังดังตอกย้ำภาพจำเข้าไปอีก ID4
Independence Day ใช่เลยค่ะ ปี 96 เหมือนกัน หนังดังระเบิดเอเลี่ยนบุกโลก แล้วในเรื่อง Area 51 คือฐานลับเก็บ UFO จริง ๆ โอ้โห คราวนี้ชื่อ Area 51 ก็คือแทบจะเท่ากับฐานทัพเอเลี่ยนลับไปเลยในวัฒนธรรมป๊อป
แต่รัฐบาลก็ยังเงียบ
เงียบสนิทค่ะ จนกระทั่งปี 2013
อ่ะ ปี 2013 เกิดอะไรขึ้นครับ
CIA ยอมเปิดเผยเอกสารชุดหนึ่งค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่เกี่ยวกับ Area 51 โดยตรง
อ้าวทำไมอยู่ ๆ ถึงยอมเปิดครับ
เป็นผลจากการยื่นคำร้องตามกฎหมายเสรีภาพข้อมูลข่าวสาร หรือ FOIA นะคะ คนที่ยื่นคือเจฟฟรีย์ ริโชเซน
เจฟฟรีย์ ริโชเซนเขาเป็นใครครับ เป็นพวกเชื่อเรื่อง UFO หรือเปล่า
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ข่าวกรอง คือสนใจเรื่องงานสายลับ โครงการลับอะไรพวกนี้ ไม่ได้เชื่อเรื่องเอเลี่ยน
เรื่องของเขาก็น่าสนใจนะครับ คือเขาแค่อยากศึกษาเรื่องเครื่องบินสอดแนม U2 กับรุ่นถัดมาคือ A12 Oxcart
A12 Oxcart นี่คือรุ่นที่สร้างหลัง U2 โดนโซเวียตยิงตก
ใช่ค่ะ เขาไปเจอว่าเอกสารเก่าๆ ที่เกี่ยวกับเครื่องบินพวกนี้เนี่ย ตรงชื่อสถานที่ทดสอบในเนวาดา มันชอบโดนขีดฆ่าทิ้งไป
อ๋อ โดนเซ็นเซอร์
ค่ะ เขาก็สงสัยก็เลยยื่น FOIA หลายรอบตั้งแต่ปี 92 98 ก็ไม่สำเร็จ จนปี 2005 เขาไปเจอชื่อเอกสารฉบับหนึ่ง ชื่อ The U2 and Oxcart Program 1954 to 1974 คิดว่าอันเนี้ยน่าจะมีข้อมูลครบ เลยยื่นขอฉบับนี้โดยตรง
แล้วก็ได้เลยไหมครับ
รอไปอีก 8 ปีค่ะ
โห นานมาก
ค่ะ จนสิงหาคม 2013 CIA ถึงยอมปล่อยเอกสารฉบับเต็มที่ลดชั้นความลับและออกมาเกือบ 400 หน้า แล้วในนั้นมีพูดถึง Area 51 ไหมครับ
มีค่ะ นี่เป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยว่า สถานีทดสอบ U2 กับ A12 เนี่ย ชื่อเรียกภายในคือ Area 51 จริง ๆ
โอ้ ในที่สุดก็ยอมรับ แล้วที่มาของชื่อล่ะครับ มาจากไหน ลับสุดยอดหรือเปล่า
เออ ไม่เลยค่ะ ธรรมดามาก
เอ้าเหรอครับ
คือเขาอธิบายว่าตอนนั้นคณะกรรมการพลังงานปรมาณู AEC ที่ดูแลพื้นที่ทดสอบนิวเคลียร์แถวนั้น เขาแบ่งพื้นที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมหรือกริดนะคะ แล้วไอ้พื้นที่ที่ CIA ขอใช้ทำโปรเจกต์ Aquatone มันตกอยู่ในช่องตารางหมายเลข 51 พอดี
ก็เลยเรียกง่ายๆว่า Area 51
ใช่ค่ะ แค่นั้นเลยไม่ได้มีความหมายลึกลับอะไร
แล้วมีเรื่องเอเลี่ยนไหมครับ ในเอกสารเกือบ 400 หน้านั้น
ไม่มีเลยค่ะ แม้แต่คำเดียว ไม่พูดถึงมนุษย์ต่างดาว จานบิน หรือเทคโนโลยีนอกโลกเลย
อ้าว
เนื้อหาทั้งหมดเน้นเรื่องการพัฒนาทดสอบเครื่องบินสอดแนม U2 กับ A12 ล้วนๆเลยค่ะ ปัญหาความสำเร็จในช่วงสงครามเย็น แต่มันมีข้อมูลที่ไปเชื่อมกับอีกโครงการหนึ่งของกองทัพอากาศ
โครงการอะไรครับ
โปรเจกต์ Blue Book ค่ะ อันนี้ตั้งขึ้นมาช่วงปี 1952 ถึง 1969 เพื่อสอบสวนรายงานการเห็น UFO โดยเฉพาะ
อ๋อ Project Blue Book เคยได้ยินชื่ออยู่ครับ แล้วมันเชื่อมกับ Area 51 ยังไง
เอกสาร Area 51 มันให้คำอธิบายที่สอดคล้องกับข้อสรุปของ Project Blue Book ค่ะ คือ Project Blue Book เขาบอกว่า รายงาน UFO ที่เยอะมาก ๆ ในยุค 50-60 น่ะ มากกว่าครึ่งเลยนะ อธิบายได้ว่าเป็นการเห็นเครื่องบิน U2 กับ A12 นี่แหละ
อ๋อ เพราะมันบินสูงมาก รูปทรงแปลกๆ สะท้อนแสง
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ เครื่องบินพวกนี้บินสูง 60,000 ฟุต สูงกว่าเครื่องบินพาณิชย์ยุคนั้นเยอะมาก รูปทรงก็เพรียวๆ ล้ำๆ ตัวเครื่องเป็นโลหะสะท้อนแสงแวววาว คนเห็นจากพื้นดินหรือนักบินอื่นเห็นไกลๆ ก็เข้าใจผิดได้ง่ายว่าเป็น UFO
เข้าใจแหละครับ มันก็มีคำอธิบายที่เป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับข้อมูลจากรัฐบาลเนี่ย ก็เริ่มมีการไปขุดคุ้ยประวัติบ๊อบลาซากันจริงจังมากขึ้น
แล้วเจออะไรบ้างครับ ที่เขาอ้างว่าจบ MIT จบ Caltech น่ะ
มีคนไปเช็คค่ะ อย่าง Stanton Friedman คนนี้เป็นนักฟิสิกส์นิวเคลียร์ที่สนใจ UFO เหมือนกันนะ เขาติดต่อไปทั้ง MIT ทั้ง Caltech คำตอบคือไม่พบประวัติการเข้าเรียนหรือจบการศึกษาของคนที่ชื่อบ๊อบลาซาเลยค่ะ
อ้าว ไม่เจอเลยเหรอครับ
ไม่เจอค่ะ แล้วก็มีคนไปดูประวัติมัธยมปลายด้วยนะ พบว่าเขาเรียนจบช้ากว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน ผลการเรียนก็ไม่ได้โดดเด่นพอจะเข้ามหาลัยระดับท็อปแบบนั้นได้ โดยเฉพาะสายวิทย์ มีหลักฐานว่าเรียนแค่เคมีตัวเดียว
โห ดูขัดแย้งกับที่อ้างมากเลยนะครับ แล้วเรื่องที่ว่าเคยทำงานที่ Los Alamos ล่ะครับ
อันนั้นมีมูลค่ะ แต่ไม่ตรงกับที่อ้างซะทีเดียว สถาบันสมิธโซเนียนเขาไปตรวจสอบบันทึกการจ้างงาน พบว่าบ๊อบลาซาเคยทำงานที่นั่นจริง
อ้าว จริงเหรอครับ
แต่ตำแหน่งคือช่างเทคนิคค่ะ technician แล้วก็ทำงานให้บริษัทรับเหมาภายนอกด้วยนะ ไม่ใช่นักฟิสิกส์ที่ทำวิจัยในแลบของลอสอาลามอสโดยตรงแบบที่เขาอ้าง
อ๋อ เป็นแค่ช่างเทคนิคจากบริษัทข้างนอก
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วทางลาซาเขามีโต้แย้งไหมครับ เรื่องประวัติพวกนี้
โต้แย้งค่ะ เขาอ้างว่ารัฐบาลน่ะจงใจลบประวัติเขาทิ้งหมดเลย เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ ปกปิดความจริง คุณจอชแนปนักข่าวคนเดิม ก็เคยเอาสมุดโทรศัพท์ภายในของลอสอาลามอสปี 82 ที่มีชื่อโรเบิร์ตลาซาอยู่มาโชว์นะ
อือหือแล้วไงครับ
ก็ ฝ่ายที่สนับสนุนก็บอกว่านี่ไงหลักฐานว่าเขาเคยทำงานจริง แต่ฝ่ายที่ค้านก็บอกว่าการมีชื่อในสมุดโทรศัพท์มันไม่ได้บอกว่าเป็นนักฟิสิกส์นี่ อาจจะเป็นช่างเทคนิคแบบที่ข้อมูลระบุจริง ๆ ก็ได้
ก็ยังเถียงกันอยู่งั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ยังคลุมเครือ
แล้วเรื่องธาตุ115ล่ะครับ อันนั้นดูเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้หน่อย มีความคืบหน้าไหม
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คืออย่างที่เล่าไป ลาซาอ้างว่าธาตุ115 เป็นเชื้อเพลิงจานบิน เสถียรมากมีพลังสูง แต่พอมาปี 2003 นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเขาสังเคราะห์ธาตุที่มีเลขอะตอม 115 ได้จริง
เฮ้ย จริงเหรอครับ เลขตรงเป๊ะเลย
ๆ ตรงเป๊ะค่ะ ตั้งชื่อเป็นทางการว่า Moscovium Moscovium ตัวย่อ MC
แล้วมันเสถียรแบบที่ลาซาว่าไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ตรงกันข้ามเลย
อ้าว เป็นไงครับ
มอสโคเวียมที่สังเคราะห์ได้เนี่ยมันไม่เสถียรอย่างยิ่งยวดค่ะ extremely unstable คือมันมีครึ่งชีวิต half life สั้นมากๆๆๆแค่ไม่กี่ร้อย millisecond แล้วก็สลายตัวเป็นธาตุอื่นไปเลย
ไม่กี่ร้อย millisecond โอ้โห แทบจะสลายทันทีเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ซึ่งมันขัดแย้งกับที่ลาซาบอกโดยสิ้นเชิงเลยว่า มันเสถียรพอจะเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนยานอวกาศได้
งั้นเรื่องธาตุ115 ของลาซานี่ ก็ดูเหมือนจะถูกหักล้างไปโดยวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน
ในทางวิทยาศาสตร์ใช่ค่ะ การค้นพบนี้ทำให้เรื่องเล่าของเขาดูน่าเชื่อถือน้อยลงไปเยอะเลย
โห ฟังดูเหมือนว่าเรื่องเอเลี่ยนที่ Area 51 มันจะค่อยๆ ถูกคลี่คลายไปแล้ว ด้วยข้อมูลจาก CIA เอง แล้วก็การตรวจสอบประวัติบ๊อบลาซา แล้วก็เรื่องธาตุ115 อีก
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ความเชื่อมันก็ยังอยู่ค่ะ
แต่
มนต์ขลังของ Area 51 ในฐานะฐานทัพเอเลี่ยนมันยังไม่หายไปง่าย
คนที่ยังเชื่อลาซาก็ยังมีอยู่
ๆ นี่ค่ะ เขาก็มองว่าไอ้ข้อมูลที่รัฐบาลเปิดเผยหรือ Project Blue Book เนี่ย มันก็แค่ฉากบังหน้า เป็นส่วนหนึ่งของแผนปกปิดที่ใหญ่กว่านั้น ยิ่งพอมีสารคดีเรื่อง Bob Lazar Area 51 and Flying Saucers ออกมาทาง Netflix ปี 2018 เนี่ย กระแสมันก็กลับมาอีกรอบ
อ๋อ สารคดีเรื่องนั้นนี่เอง
ค่ะ แล้วกระแสมันแรงจนแบบเกิดเรื่องแปลกๆ ขึ้นมาในปี 2019 เลยนะ
เรื่องอะไรครับ
Storm Area 51 ไงคะ
อ๋อ ที่ชวนกันไปบุก Area 51 ใน Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เริ่มจากนักศึกษาคนหนึ่งแมตตี้โรเบิร์ตส์สร้างอีเวนต์ขำๆ ชวนคนไปบุก Area 51 วันที่ 20 กันยา 2019 สโลแกนกวนๆ They can't stop all of us พวกเขาหยุดเราทั้งหมดไม่ได้หรอก
<laughs> แล้วมีแผนวิ่งแบบนารูโตะหลบกระสุนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คิดได้ไงก็ไม่รู้วิ่งท่านินจาหลบกระสุน
แล้วคนไปกันเยอะไหมครับวันจริง เห็นข่าวว่าคนกดสนใจเป็นล้านเลย
กองทัพอากาศเนี่ยออกแถลงการเตือนจริงจังเลยนะคะ ว่าอย่ามาบุกนะ ที่นี่เขตทหารฝึกซ้อมจริง
ครับครับ และสุดท้ายเป็นไงครับ มีใครบุกเข้าไปไหม เหลือ100กว่า
ค่ะ แล้วบรรยากาศก็ไม่ได้ตึงเครียดเลย ออกแนวสนุกสนาน เหมือนมาเทศกาลมากกว่า มีถ่ายรูปชูป้าย แต่งตัวแปลกๆ ตะโกนแซวเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีคนวิ่งท่านารูโตะโชว์ขำๆด้วย
<laughs> สรุปคือไม่มีใครบุก
ไม่มีค่ะ มีจับกุมบ้างนิดหน่อย ไม่กี่คน ข้อหาแบบเล็กๆ น้อยๆ เข้าไปใกล้ประตูเกินเส้น ปัสสาวะไม่เป็นที่อะไรแบบนี้ แต่ไม่มีใครพยายามบุกเข้าไปเลย
ก็จบแบบแป๊กๆ แต่ก็ดังไปทั่วโลกนะ
ใช่ค่ะ ถึงจะดูเหมือนเรื่องตลกแต่มันก็น่าสนใจนะ มันสะท้อนว่าไอ้ทฤษฎีสมคบคิดหรือกระแสออนไลน์เนี่ย มันมีพลังขับเคลื่อนคนในโลกจริงได้เหมือนกันนะ
ครับ สรุปแล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย Area 51 มันก็มีอยู่จริงแหละ แต่
แต่จุดประสงค์ดั้งเดิมที่ยืนยันได้จริง ๆ คือเป็นฐานทดสอบเครื่องบินลับยุคสงครามเย็น
ส่วนเรื่องเอเลี่ยน เรื่อง UFO
ส่วนใหญ่ก็มาจากคำอ้างของบ๊อบลาซา ซึ่งพอไปเช็คดูก็เจอข้อโต้แย้งเจอหลักฐานหักล้างเยอะมาก
ครับผม แต่ถึงอย่างนั้นทำไมคนก็ยังเชื่อหรือยังสนใจเรื่องนี้อยู่ก็ไม่รู้นะครับ
นั่นสิคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไอ้ความลับการปกปิดข้อมูลของรัฐบาลในอดีตเนี่ย มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ทฤษฎีพวกนี้มันโตแล้วก็ฝังรากลึกในสังคมได้ขนาดนี้ คือถึงแม้การปกปิดมันจะมีเหตุผลเรื่องความมั่นคงก็เถอะ แต่ความลับมันก็ชวนให้คนจินตนาการ ชวนให้สงสัยเสมอ แล้วพอคนเชื่อไปแล้วเนี่ย ต่อให้หลังๆ มีการเปิดข้อมูลออกมาบ้าง มันก็ยากที่จะไปล้างความเชื่อที่ฝังไปแล้วให้หมดได้
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันนะ
ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่าทำไมเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างดาวสุดล้ำที่ซ่อนอยู่ในฐานทัพลับเนี่ย มันถึงยังดึงดูดใจคนได้มากขนาดนี้ ทั้งๆที่ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ มีหลักฐานมาโต้แย้งอยู่เรื่อยๆ ความหลงใหลในเรื่องพวกนี้มันสะท้อนอะไรอยู่คะ สะท้อนความเชื่อมั่นที่เรามีต่อข้อมูลทางการหรือเปล่า หรือว่ามันสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์ที่แบบอยากจะเชื่อ อยากจะเจออะไรที่มันพิเศษ มหัศจรรย์ ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ในโลกนี้ มากกว่าที่เราเห็นกันทุกวัน